เรียนวิธีคิดผ่านโจทย์ปัญหาตอนกระเป๋าของใครมีอะไรกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปดูด้วยกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะมารู้จักตัวละครของเรากันก่อนนะคะ ว่าใครเป็นใคร น้องกระต่ายค่ะเบต้า น้องหมาตรงกลางนะคะ ชื่อแอลฟาแล้วก็น้องหมีด้านขวาชื่อจาว่าค่ะ โจทย์วันนี้นะคะพี่ครีเอทเขาบอกไว้ว่า มาดูกันว่าในกระเป๋าของแต่ละคนเนี่ยมีของอะไรกันบ้าง จากข้อมูลต่อไปนี้ค่ะ ข้อแรกเนี่ยบอกว่าทุกคนมีดินสอสีคนละ1แท่ง ของใช้คนละ1ชิ้น ข้อ2บอกไว้ว่าเบต้าไม่มีดินสอสีแดง ข้อ3บอกว่าแอลฟามีดินสอสีเหลือง แต่ไม่มีไม้บรรทัด ข้อ4นะคะ คนที่มีดินสอสีเหลืองเขาจะมียางลบด้วย และข้อที่5บอกไว้ว่า คนที่มีดินสอสีน้ำเงินไม่มีไม้บรรทัด เห็นข้อ5ข้อนี้แล้วอย่าเพิ่งตกใจไปนะคะ ค่อยๆดูกันไปทีละข้อ เรียนวิธีคิดไปพร้อมๆกันค่ะ ข้อแรกบอกไว้ว่าทุกคนมีดินสอสีคนละ1แท่ง และของใช้คนละ1ชิ้น ดินสอสีมีทั้งหมด3สีค่ะ คือสีเหลือง สีแดง แล้วก็สีน้ำเงิน ส่วนของใช้ก็มีทั้งหมด3ชิ้นค่ะ คือยางลบ ไม้บรรทัด แล้วก็กรรไกร ทุกคนนะคะ เขาจะมีแถวบนได้แค่เพียง1ชิ้น แล้วก็มีแถวล่างได้แค่เพียง1ชิ้นเท่านั้นค่ะ เมื่อเรากระจายกันออกมานะคะ เราก็จะพบว่าแต่ละคนเนี่ยสามารถมีของอะไรได้บ้าง แล้วเรามาค่อยๆตัดไปพร้อมๆกันค่ะ ข้อ2ค่ะ เงื่อนไขบอกไว้ว่าเบต้าไม่มีดินสอสีแดง เรามาโฟกัสที่กระเป๋าของเบต้าก่อนนะคะ เบต้าไม่มีดินสอสีแดง เพราะฉะนั้นเรา bye bye ดินสอสีแดงของเบต้าไปนะคะ ทำให้เราเห็นว่าตอนนี้เบต้าเหลือดินสออยู่2อย่างค่ะ คือสีเหลืองแล้วก็สีน้ำเงินนั่นเองค่ะ ข้อที่3ค่ะบอกไว้ว่าแอลฟาไม่มีดินสอสีเหลืองและไม่มีไม้บรรทัด แอลฟาอยู่ตรงไหนคะ อยู่ตรงกลางนั่นเอง แอลฟาไม่มีดินสอสีเหลืองนะคะ และก็ไม่มีไม้บรรทัดนั่นเองค่ะ เมื่อเราตัดออกไปแล้วนะคะ ก็จะเหลือเพียงเท่านี้เองค่ะ ข้อต่อไปค่ะ เขาบอกไว้ว่าคนที่มีดินสอสีเหลืองจะมียางลบด้วย เราดูกันไปทีละคนเลยนะคะ เบต้ามีดินสอสีเหลืองมียางลบ เพราะฉะนั้นถูกต้องแล้วค่ะ แอลฟาไม่มีดินสอสีเหลืองแล้ว ดังนั้นแอลฟาต้องไม่มียางลบด้วยนะคะ ทำให้เราพอสรุปได้ว่าตัวแอลฟาเนี่ยมีของใช้ก็คือกรรไกรนั่นเองค่ะ มาดูที่จาว่ากันบ้างนะคะ จาว่ามีดินสอสีเหลืองแล้วก็มียางลบถูกต้องตามเงื่อนไขค่ะ จากข้อนี้นะคะทำให้เราเห็นว่าเมื่ออัลฟาเขาครอบครองกรรไกรแล้วเนี่ยทำให้ทั้งเบต้าแล้วก็จาว่าเนี่ยไม่มีสิทธิ์จะมีกรรไกรไปตามเงื่อนไขข้อที่1ค่ะ เพราะฉะนั้นเรา bye bye กรรไกรของเบต้าแล้วก็จาว่านะคะ เรามาดูเงื่อนไขข้อที่5กันนะคะ เงื่อนไขข้อที่5บอกไว้ว่าคนที่มีดินสอสีน้ำเงินไม่มีไม้บรรทัด เมื่อดูแล้วค่ะทุกคนมีดินสอสีน้ำเงินกันหมดเลย เราจึงต้องมาลองถูกลองผิดกันทีละคนค่ะ โดยแบบแรกเนี่ยเราจะไปเริ่มที่เบต้ากันก่อนค่ะ สมมุตินะคะว่าถ้าเบต้ามีดินสอสีน้ำเงิน จะไม่มีไม้บรรทัดทำให้ของใช้ของเบต้าค่ะจะสามารถเหลือเพียงอย่างเดียวก็คือยางลบนั่นเองค่ะ เราต้องกลับมาเช็คนะคะกับเงื่อนไขข้อที่4ค่ะ ที่บอกว่าคนที่มีดินสอสีเหลืองจะมียางลบ เราพบว่านะคะเบต้ามียางลบ แต่เบต้าไม่ได้มีดินสอสีเหลืองทำให้การลองผิดลองถูกแบบแรกเนี้ยไม่ถูกต้องกับทุกเงื่อนไขค่ะ เพราะฉะนั้นเราเลยต้องกลับไปลองแบบต่อไปกันนะคะ การลองผิดลองถูกแบบที่2 เรามาโฟกัสกันที่อัลฟาบ้างค่ะ อัลฟาถ้ามีดินสอสีน้ำเงิน อัลฟาจะไม่มีไม้บรรทัด ข้อนี้นะคะก็ถูกต้องตามเงื่อนไขข้อที่5ที่มีอยู่แล้วค่ะทำให้เราสามารถสรุปได้ว่าอัลฟามีดินสอสีน้ำเงิน และมีของใช้ก็คือกรรไกรนั่นเองค่ะ ย้อนกลับไปดูว่าเมื่อตรวจสอบกับเงื่อนไขข้อที่4ค่ะ พบว่าอัลฟาไม่มีดินสอสีเหลือง แล้วก็ไม่มียางลบ ก็คือถูกต้องแล้วค่ะ กลับมานะคะที่เบต้าบ้าง ถ้าอัลฟาถือดินสอสีน้ำเงินแล้ว นั่นทำให้เบต้าเนี่ยเหลือเพียงดินสอสีเหลืองเท่านั้นที่เป็นไปได้ค่ะ เมื่อกลับไปดูเงื่อนไขข้อที่4ที่พูดว่าคนที่มีดินสอสีเหลืองจะมียางลบทำให้เบต้าเนี่ยค่ะสามารถสรุปได้ว่าเขามีดินสอสีเหลืองแล้วก็มียางลบนั่นเองค่ะ ทีนี้ถึงตาแจว่ากันบ้างค่ะ เมื่อเรารู้ของในกระเป๋าของเบต้าแล้วก็อัลฟาแล้วเนี่ยทำให้เราทราบว่าของที่สามารถอยู่ในกระเป๋าของจาว่าได้เนี่ยมีเพียงดินสอสีแดงแล้วก็ไม้บรรทัดเท่านั้นค่ะ มาลองตรวจสอบเงื่อนไขทั้งหมดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ข้อแรกบอกว่าทุกคนมีดินสอสีคนละ1แท่งและของใช้คนละ1ชิ้น ข้อนี้ถูกต้องนะคะ ข้อที่2 เบต้าไม่มีดินสอสีแดง เราก็ตรงตามเงื่อนไขค่ะ ข้อ3 อัลฟาไม่มีดินสอสีเหลืองและไม่มีไม้บรรทัด ตรงกับเงื่อนไขข้อที่3นะคะ ข้อที่4 คนที่มีดินสอสีเหลืองจะมียางลบ ก็คือเบต้านั่นเองค่ะ และข้อที่5 คนที่มีดินสอสีน้ำเงินจะไม่มีไม้บรรทัด อัลฟามีดินสอสีน้ำเงินนะคะ แต่มีกรรไกรไม่ใช่ไม้บรรทัด ข้อนี้ก็ถูกต้องค่ะ เราจะพบว่าจากคำตอบของเราข้อนี้ตรงกับทุกเงื่อนไขเลยนะคะ เราจึงสามารถสรุปได้ว่าเบต้ามีดินสอสีเหลืองแล้วก็ยางลบ อัลฟามีดินสอสีน้ำเงินแล้วก็กรรไกร ส่วน Java มีดินสอสีแดง แล้วก็ไม้บรรทัดค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับโจทย์ข้อนี้ ไม่ยากไม่ง่ายเกินไปใช่ไหมคะ ถ้าชอบผลงานของพวกเรานะคะ สามารถติดตามผลงานอื่นๆได้ที่ Facebook เรียนวิธีคิดผ่านวิธีโค้ด by Coding Thailand หรือ codingthailand.app แพลตฟอร์มส่งเสริมการเรียนรู้วิชาวิทยาการคำนวณสำหรับเยาวชนไทยทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ